อ๋อสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ข้าวแรงนมืกัอนมกซิ้นหมูพ่อแม่พี่น้องหนึ่งพักกระลำมามามาเข้ามาเสร็จเอาบะไรอีอ่ะเด็อืมมีเลยคืออยากเหเฮ็ดไปตุ่มทิ่ตทุ่เดนพ่อแม่พี่น้องเลยมือเต็มบิ๊เลยซิมมกใส่เส้นรอดเห็ SDK, เ Floyd, หนรอ <c oughs> เียวบดแซป่าบ่แซบกับมกแซบนี่ว่วววะมกแซบเส้นมูซื่อๆรับหัวพวกบวัว

กี่เขาให้เร่กีกอดอืมโน่เปล่ยเบอดเดอพ่อแม่พี่น้องฮอนมันเสมอมาฮอนได้โว้ซื่นใจพ่อแม่พี่น้องยังมาทาจะมาแหรอกแต่วันยังเย็นอยู่ดอกอ mặt mặc mãi Ở à đây bà, ก็ <Okay. S 2> <Okay. S 1> จเจ้ี่นอกมาอีกเลยกินจับนี่นขี้ปลานี่ต้องเจ้เี่เลยจำอจาไปรับ,บนี่เด้อบอเนหั่นเปลืโกินยู่หั่นเลยในอันบ้นเมียนนันถ้วยบ่วงเีอเลี้ยนอยู่บวบวาบ่วง บอ่ไว้บ่วงนะอย่างนี้กักัต้ัดบอมเดียนี้อกินกับีป่าตัวนี้ก่อีผปปะทูก็ไม่ไปล้งผีปะทูทูตา ก็กินได้เปลือกสิบเอฟโอมากินเพราะ่านไ่แย่งของเขากินของเขาเขากรอบเลยพ่แม่เป็นเนา ผมผมจะรับตาเพระแม่เป like like <laughs> mm ็น hmm. well. ้องขุมที่ป่าผมเอป็นไงเดินได้แรงมากอืมาดมวัดนัโคีประคอยังเพี้ยนคนใหญ่น้อยเนาะเราหมักคนใหญ่รุ่นอะไรมักเพี้ยคนใหญ่น้อยคนใหญ่รุ่นคือกัน ป็นมักกขี้ปลาขี้งอ้ขี้ขปานี่งนะครับผมมันบอกคนได้พ,นพนูนยายนุ่เดยอิบจีเด้อิบจีเ้อติไดตาบุญเบยเพนเพนพ่อหญ่น้อยกินนั้นขี้ป่าโอ้มัมักุมห่าเปี <ừ. S 2> ยปลาดีเ <ừ. S 2> ปียปลาเรากิน <ừ. S 2> ปีปลาคอนอเราเห็ดเจลเนะอ้าวหมักคม คมกับเือบัแซบวแซบบแซบคมรบแซสบมากกับูมต้ากัวดกินแซ่บค้ินเครื่องเข้าหอยขูมือด้ะ ก่ามาคมนกินคมือเคองขาอนโะตมกินเน้อยเคืองขาฮอกินตลอดทุาคนต้มกินน้ำมันพ่อแม่ไปแล้วอาบค่อยนุ่งกินนี่ถือเมื่อเิ็นัาดตะวันให้ดีไ่ม กบดีเนาะจักสมจักหวานได <ừ. S 1> ้กินกับข้าวอะไรอาพี่น้องกินน้ำกันมาใม่บอได้กินข้าวนากินอะไรข้าวอิ่มนะกินข้าวมูดะข้าวมือเสาะก็บรอกินข้าวหนึ่งลายเทื่ยกจนแล้วก็ไม่เป็นเนาะเพราะว่าสองมือไม่กินข้าวกินข้าวบุคลแซ่บ กบบรยากาเงี้อากานพ่อแม่ปเป็น้องยามเจ็เป็นโอ้ก็ทักสายดยไม่สิเป็นก็ไ่ได้ยา,ากเลยพ่อแม่เปน <c oughs> ็น้องการดูการกินระวังระวังมันเป็นเป็นโอ้ มาจะเผาอ่ะช่องโดนหาชิบอเผาหนึ่งหวานบ่กรอบบ่บ่กรอบปะไหนมุอกรอบปะไหนตะาวานัน ข้าเจปเร่อตีดังัหน่ยานโดเกียวท้าบ้านเาเนาะเดี๋วยามเดินตี้ยมฉีดองเด็ดสามเก็ดวันเดืนหาเดืนหกเรเกียวไปเดืหาเดือนหกยามาใหม่ปงหมด อืมพ่อแม่ไปนเนาะเขานึ่งไว้นเหนียวแหงจังไระมันเนียวเดีอยวเราแตกินม่แฉะหนังมูขายย่าโป๊กว่ากินคืนน้องมาได้ออกออกพ่อแม่ไปเนาะด <c oughs> กกีมากอกลมดีนะ tôi không kinh nên xài vào trường hợp tụ Anh hồn bà đại bà nói anh bà đại á Nó này cái đấy Chuyên điểm của hàng nó ăn Bịt ăn กรอบพัชฉันน้ำเปล่าน้ำเปล่วตัวเฮาเม่นนี่อยู่ใส่อะไรช่น้ำเม่นใช่มันอ่อนขึ้นยังเห็ดน้ำอ่อนมันแช่มันอ่อนใช่มันก็มาหนึ่งน้อยหนึ่งใส่ข้าวปลาไปดุนมือแ่กแช่ขึ้นเดียวจะไปแช่ช่องขึ้นออกหงอกวัด ข้าวยังบวค่อยแซบด้อปเป่นแม่พี่น้องมันยากกันยากแบบบวปันไถ่แต่แต่ต้องลิบกิน เน้นมาตะเมืองไทยใหม่อ่าตัวที่หน่อยกัดแกงถิ่มมาได้ค่ะน้ำมาเอาเก็บมาแบบกัดแต่เดียวแกงถิมบ้านเฮามันกินอย่างมันก็แซ่บเบิ้ดมาใหม่เลยเขาบอกกัอันช่างมันเฮาดูพี่มันเฮากินดุกว่าเนี่ยช่างบักช่างบักเชื้อเออหมกช่างหักข้อใหญ่เขากัดแต่ก็บบ้านเดียวเก็บเก็บไปัาตุจนเต็ม ว้นนี้มีจักทองมันคือสิทธิ์โอเคแล้วไม่กินน้ำได้เป็ดอะน้ำแข็<น>งยังมูสันดีอ่ะโอ้ยคืนนี้จมบัวได้นอนพ่อแม่พห่นไหมมากินยาพัมมันนี่ดีขึ้นเลยกระเพาะพอดีกินบมามามะหมันเนี่ยกินบะแม่ ชมบ้านกินนี่บ่ยอยากจนนะไหมอยทำเนี่นเจ้าไม่ได้เจ้อนี่ได้มาไหนพี่น้องบ่เอ ป็นเป็นขึ้นยาเอ็นตาชินนี่เดยกพ่อแม่พี่น้องยาเนี่ยเราซื้อมากินนซื้อกัดีแก่ดีเจ็บท้องแก่ทางนั้นบอกอกินเม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องไม่ได้กินหลายเม็ดทุกเม็ดเดียวตุ๊ดจะเลยเป็นฝันบ่พอกะอ,อืะต่อ ก็อบทำนี่ครับฉันซื้อเม็ดนี้มามหเบเขาละดูพ้นหมดไหนเนาะตัวนึงทิมได้ตัวเก่าเ้าคุกกข้มเท่ากันเทยัง่ะ กินเ,เนบ็ดป่ะกิขาวโแซกขนอยกินแ้วก็ปิปลาเนี่ยล่ะมาตักมาตักชักผา้ากินปีงปลาทูใหญ่ <c oughs> ก็ะโดงสิบตันปีงอย่างนี้ทุกนกินเบ็ดดกินเบดตะเครื่องเดียวเนี่ยปลาไปกินอีกอืนอันนี้ปลาทูน่ากิเบวด คือเขากินดิปก็เคยบอกกินปัจจุนัายังอีกช่องเปลี um ่ยนสามเปลี่ยนไปเลยชีสมันแดงงามคืออย่างกูแม่ไป่นอะเปลี่ยนึ่งชิบไปดอยชิสองชิบสามดอนไเลยชีนเป็นเชีนควยผงนะกินเอขากินเด็ดนอกินเด็ดนะ ขาเพเคยชินเจ็นปลาเป็นจกอจินหัวจินหมูเด็ดชิ้นแดงชิ้นขึ้นประมาณแ,แล้วแบบชินหมูเขากินกับแก้วซูชินะเป็นเ้นเป็นเศนเนี่ยีนหมูนี่คมเขาใส่เฮ็ดแก้วนะแก้วแก้วหวานเนาะเจ้าส้ม ซีพูดซีพูด,พดกินได้กับบุหมักกระทาแพ้ก็ยยาก <c ười> ันกินชีนจีนเนีนยเนี่ยกินชีนหมูก,ก็คือกันอะแบบเบียวลเลยมันๆคือชีนหมูตลาหงสีนชีนปลาทูเม่เคืกินปลาด้วยเลยครับ ไม่กินปลาแต่พอเข้าอย่างไรตัวใหญ่ๆนาะตัวใหญ่มันฉีดมันหวานเขาวะเอามากินกับโอเคอยู่มันก็คือฉีดหมูเลยเน,นี่ยแช่บยู่โอเคพี่น้องอยูด่ดีไม่แห้งไหมพี่น้องเด้อไก่อยู่ไก่ก็ดี สุขหิมานพีิดองลำมาด้วยสบายดี